สวัสดีครับ มาชมกันครับ ไม้ครู 4 in 1 และมีดหมอนะครับ สนใจสอบถามกันได้เลยนะครับนะ สนใจสอบถามกันได้นะฮะ ตัวนี้งามๆกันไปนะครับ งามๆกันไป ตัวนี้เอาไว้ใช้เองนะฮะ ตัวนี้ ใบมีดทำจากสแตนเลสอย่างดีครับ เงาๆกันไปนะครับ ดูความเงานะครับ นี่นะ ความเงาของเขา ก็สอบถามกันได้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จารอักขระ จารมีดหมอนะ เป็นมีดหมอก็ได้ครับ ตัวเนี้ย จารอักขระก็ได้นะครับ เนี่ย จารไปเลยนะครับ เนี่ย จารได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าหัวจะทู่นะครับ หัวแข็งเหมือนหัวเหล็กคาร์ไบด์ ตัวนี้สั่งทำได้นะครับ มีดนะครับ มีดสั่งทำได้นะฮะ ตัวนี้สั่งทำได้ สอบถามได้นะฮะ สั่งทำได้นะฮะ ไม่ต้องไปเอาเหล็กแบบ เขาเรียก เหล็กอาถรรพ์ เหล็กอะไรมาทำหรอก แค่สแตนเลสธรรมดานี่ก็ใช้ได้แล้วครับ จิตดีสมาธิดีก็ยังไงก็ขลังเนาะ นะ ถอนของก็ออกเนาะ ครูบาอาจารย์ดีก็ทำได้นะฮะ ไม่ต้องไปเอาเหล็กอะไรดีๆแบบของเขาครับ มาสอบถามกันได้ครับ งานสั่งทำไม้ครู 4 in 1 และมีดหมอนะ หรือว่าท่านใดมีเหล็กมีอะไรก็ส่งมาให้เราทำได้นะครับ มีไม้ ไม้ฟ้าผ่า ไม้ขนุนฟ้าผ่า ไม้พยุงฟ้าผ่า ไม้มะขามฟ้าผ่า หรือว่าเขาคงเขาควาย เขาควายเผือกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่งมาให้เราทำได้นะ เนี่ย ส่งมาให้เราทำได้ อยากได้อะไรก็สอบถามกันได้ครับ 096-932-8329 โทรแอด line ID เบอร์นี้ได้เลยครับ ฝากกดติดตามกันไปนะครับ หรือว่าทักข้อความแอดมาก็ได้ครับ เบอร์นี้ครับ 096-932-8329 โทรแอด line ID เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถถอดได้นะครับ เนี่ยถอดแยกชิ้นได้หมดเลยเนี่ยนะ ถอดแยกชิ้นได้หมดเลยครับ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เศียรก็มีตั้งหลายเศียร มีทุกเศียรนะครับ อยากได้เศียรอะไรนะ เนี่ย เห็นไหม ถอดแยกชิ้นได้หมดเลย พกพาได้สะดวกนะ ตรงนี้ใส่ตะกรุดได้อีกด้วยเนี่ย ใส่มวลสาร หรือไม่ต้องเอามีดก็ได้ ใส่มวลสารเต็มๆกันไปนะ สอบถามได้เลยนะครับ หรือจะเป็นเศียรพ่อแก่ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ท่านต้องมีนะครับ ต้องมี หรือว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณก็มี หรือจะเป็นพระพรหมก็มีครับ สอบถามได้พระพรหมนะ ฝากด้วยนะครับ